สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าคดีคลิปเสียงของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชานะคะซึ่งวันนี้ในเวลา 9:30 น.ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติในคดีนี้ค่ะโดยในเวลา 15 นาฬิกานะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยซึ่งจะมีการถ่ายทอดภาพและเสียงนะคะออกมาที่หน้าจอนะคะด้านหน้าห้องสื่อมวลชนหน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญให้สื่อมวลชนได้ติดตามแล้วก็จะมีถ่ายทอดสดนะคะคุณผู้ชมที่ YouTube ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองนะคะคุณผู้ชมรอลุ้นผลอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมและ ได้มีการส่งทีมทนายความนะคะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนค่ะวันนี้มีการ คุมเข้มเรื่องของ มาตรการรักษาความปลอดภัยในบริเวณอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร A นะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญบริเวณด้านหน้าของสำนักงานเดี๋ยวแผนภาพให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะคุณผู้ชม บริเวณด้านหน้าของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีการตั้งรั้วแผงเหล็กค่ะคุณผู้ชมสำหรับทางเข้าออกมีการ จำกัดโซนพื้นที่ของสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะได้เข้าไปด้านในของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ที่มาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็รักษาความปลอดภัยนะคะซึ่งในวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน1กองร้อยด้วยกันค่ะจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล2หรือบกน.2 นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีทางเจ้าหน้าที่ EOD และสุนัขตำรวจมาตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่รวมถึงมีรถจีโน่นะคะแล้วก็รถตำรวจมาเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ด้วยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปในวันนี้นะคะบริเวณ ด้านหน้าห้อง สื่อมวลชนนะคะก็ได้มีการ ติดตั้งจอทีวีนะคะคุณผู้ชมอย่างน้อยๆเนี่ย3จอด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะมีการถ่ายทอดภาพและเสียงจากห้องพิจารณาคดีแล้วก็จะมีการถ่ายทอดคำวินิจฉัยผ่านช่องทาง YouTube ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญด้วยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองนะคะส่งทีมทนายความและตัวแทนมาในส่วนของ นางสาวแพทองธารค่ะรอลุ้นคำวินิจฉัยอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะมีการแถลงข่าวหลังจากนั้นด้วยในส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคต่างๆค่ะคุณผู้ชมพรรคเพื่อไทยเองมีการรวมตัวกันของกลุ่มสสเพื่อให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีมีรายงานนะคะว่านายกรัฐมนตรีอาจจะเข้าพรรคด้วยนะคะหลังจากที่มีการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยมีการตั้งวอร์รูมค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของพรรคประชาชนเองนะคะก็มีการตั้งวอร์รูมเช่นกันแล้วก็จะมีการแถลงข่าวหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการอ่านคำวินิจฉัยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนนะคะกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยค่ะก็จะ มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนด้วยนะคะคุณผู้ชมหลังเสร็จสิ้นการอ่านคำวินิจฉัยเช่นเดียวกันค่ะมีการประเมินค่ะคุณผู้ชมสำหรับแนวทางคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ออกมาได้เป็น3แนวทาง ต้องบอกว่าเป็น2แนวทางนะคะ ถ้าโดยหลักๆแล้วแนวทางแรกค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะคะว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวและไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งกรณีนี้ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะคะคุณผู้ชมส่วนกรณีที่2ก็คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารนั้นสิ้นสุดลง เฉพาะตัวและต้องพ้นจากตำแหน่งในกรณีนี้ค่ะสภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องมีการประชุมเพื่อเลือกนายกใหม่นะคะการเลือกนายกใหม่ค่ะคุณผู้ชมก็จะเลือก จากบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเนี่ยได้เสนอไว้ในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 หรือ แบ่งย่อยไปอีกถ้า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารนั้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัวและต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีนี้ รักษาการนายกอาจจะประกาศยุบสภาได้ทำให้อายุรัฐบาลเนี่ยสิ้นสุดลงและจะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 45-60 วันหลังจากวันที่มีพระราชกฤษฎีกา ให้ยุบสภานั่นเองค่ะซึ่งก็จะต้องมา ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ 15 นาฬิกาน่าจะได้รู้ผลกันค่ะคุณผู้ชม สำหรับคดีนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นคดีที่สว 36 คนได้ยื่นคำร้องผ่านประธานวุฒิสภาขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบกับมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ กรณีที่ปรากฏคลิปเสียงสนทนานะคะกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาค่ะก็มีการเรียกกันสั้นๆนะคะว่าเป็นคดีคลิปเสียงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนั้นนะคะก็มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะคุณผู้ชม 9-0 ให้รับคำร้องไว้พิจารณาและมีมติ 7-2 นะคะคุณผู้ชมให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยค่ะและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเกิดของนางสาวแพทองธารเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัดไต่สวนในคดีนี้นะคะมีการเรียกพยาน2ปากที่เกี่ยวข้องในคดีนะคะคุณผู้ชมพยานทั้ง2ปากค่ะก็คือ นางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะผู้ถูกร้องพยานอีกปากหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือ นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้มาไต่สวนด้วยตนเองครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงออกมานะคะที่หน้าจอแต่ว่าเป็นช่วงต้นแล้วก็ช่วงท้ายนะคะของการไต่สวนไม่ได้มีการบอกรายละเอียดของการไต่สวนแต่อย่างใด แล้วก็มีการย้ำนะคะคุณผู้ชมในห้องพิจารณาคดีว่าห้ามบิดเบือน หรือว่าเผยแพร่ข้อมูลที่ศาลมีการนัดไต่สวนครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมนางสาวแพทองธารได้ปฏิเสธบอกว่าการกระทำของตนเองนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของตำแหน่งนายกแล้วก็ยืนยันว่าการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนนั้นนะคะไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นว่าจะนำผลประโยชน์ของประเทศไทยไปแลกเปลี่ยนกับต่างชาติและมีเจตนาต้องการให้คู่เจรจาเสนอเงื่อนไขหรือความต้องการออกมาก่อนโดยใช้เทคนิคการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริง เพื่อจะได้นำมาพิจารณาเจรจาต่อรองเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การยุติ ความตึงเครียดได้นะคะใน พื้นที่ชายแดนค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นคำชี้แจงคร่าวๆนะคะของ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชม ถ้าย้อนกลับไปนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา มีการเผยแพร่คลิปเสียงสนทนาจำนวน 2 คลิปด้วยกันเป็นคลิปสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ สมเด็จฮุนเซนค่ะคุณผู้ชมเป็นการเจรจาเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชานะคะมีการเรียกแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม บอกกับสมเด็จฮุนเซนค่ะว่าถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจะจัดการให้เรียกสมเด็จฮุนเซนว่า uncle นะคะตามที่ ชาวโซเชียลได้มี การส่งต่อกันต่อมาหลังจากนั้น 2 วันค่ะคุณผู้ชมสว36 คนนำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนายื่นเรื่องผ่านประธานวุฒิสภาเพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจนเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 สั่งนางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชม คำวินิจฉัยในวันนี้สามารถออกมาได้นะคะใน 2-3 แนวทางด้วยกันอย่างที่ได้บอกไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นางสาวแพทองธารนะคะคุณผู้ชมไม่รอดนะคะนั่นก็คือศาลเนี่ยสั่งให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยค่ะแนวทางที่จะเป็นไปได้คุณผู้ชมคือจะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่นะคะการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เนี่ยจะต้องมีการเลือกจากบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเนี่ยได้เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไป ซึ่งตอนนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่ มีจำนวน 5 ท่านด้วยกัน มีนายชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทยนายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติและนายสุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 5 คนจาก 4 พรรคการเมืองนะคะก็จะต้องมีสสในสภาเนี่ยไม่น้อยกว่า 25 คน ถ้าไปดูข้อมูลในวันที่ 27 สิงหาคมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 มีทั้งหมด 492 คนจาก 16 พรรคการเมืองนะคะนี่เป็นการเช็คเสียงโหวตสสนะคะในกรณีที่ นางสาวแพทองธาร ให้พ้นจากตำแหน่งพรรคร่วมรัฐบาล 253 คนด้วยกันคุณผู้ชมพรรคเพื่อไทย 140 พรรครวมไทยสร้างชาติ 36 พรรคประชาธิปัตย์ 25 พรรคกล้าธรรม 25 พรรคชาติไทยพัฒนา 10 พรรคประชาชาติ 9 พรรคชาติพัฒนา 3 พรรคไทยรวมพลัง 2 พรรคเสรีรวมไทย 1 พรรคประชาธิปไตยใหม่ 1 พรรคไทยก้าวหน้า 1 ส่วนพรรคฝ่ายค้านคุณผู้ชมมี 239 คน พรรคประชาชน 143 พรรคภูมิใจไทย 69 พลังประชารัฐ 20 พรรคไทยสร้างไทย 6 และพรรคเป็นธรรมอีก 1 คนนะคะก็เดี๋ยวจะต้องมารอดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าผลในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคาดว่าในส่วนของ ผู้ร้องเองนะคะคุณผู้ชมก็จะเดินทางคำวินิจฉัยในวันนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือทาง กลุ่มสวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าทางนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ได้ เดินทางมานะคะคุณผู้ชมไปลุ้นฟังคำวินิจฉัยอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลขณะที่ในหลายๆพรรคการเมืองนะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการตั้งวอร์รูมเพื่อเกาะติด ในส่วนของคดีสำคัญที่อาจจะมีผลต่อฉากทัศน์ทางการเมืองในวันนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม หากไปดูนะคะคุณผู้ชมสำหรับคำชี้แจงของนางสาวแพทองธารค่ะที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้มีการยืนยันว่าการกระทำของตนเองนั้นตามข้อกล่าวหาของผู้ร้องไม่เป็นการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายและไม่เป็นการไม่ปฏิบัติตามประมวล จริยธรรมของข้าราชการการเมืองพ.ศ. 2564 แต่อย่างใดอีกทั้งการกระทำของตนเองก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนในความสุจริตและความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมได้มีการขออนุญาตให้ศาลเนี่ยไต่สวนพยานบุคคลนะคะจำนวน 5 คนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้ศาลเนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านคำนึงถึงบริบททางภูมิรัฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ดำรงอย่างต่อเนื่อง จำนวน 5 รายนะคะคุณผู้ชมที่ ภายหลังเนี่ยศาลได้อนุญาตแค่ 2 รายก็คือผู้ถูกร้องนะคะนางสาวแพทองธารแล้วก็ นายฉัตรชัยบางชวดแต่ 5 คนเดี๋ยวดิฉันจะไล่เลียงให้ฟังว่ามีใครบ้างคนแรกก็คือนายฉัตรชัยบางชวดในฐานะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ ยื่นขอมาบอกว่าเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพนะคะซึ่งจะเป็นบุคคลที่ทราบถึงเจตนาอันแท้จริงของตนเองในการสนทนากับสมเด็จฮุนเซน 2 ค่ะ นายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้สั่งการฝ่ายปกครองในชายแดน 3 คือพลเอกภุชงค์รัตนวรรณข้าราชการบำนาญในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกัมพูชาทำงานด้านปฏิบัติในกัมพูชามาตั้งแต่ยศร้อยโทและทำงานอยู่กับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาตั้งแต่ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 คนที่ 4 คือพลโทพุทธิพงษ์ชีพสมุทรนะคะตำแหน่งรองเจ้ากรมทหารในฐานะผู้ชำนาญด้านกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงของทหารและเรื่องอำนาจอธิปไตยของประเทศและสุดท้ายคนที่ 5 นายธนาธิปอุปัสริง อดีตทูตไทยประจำประเทศญี่ปุ่นอดีตทูตไทยประจำประเทศฟิลิปปินส์และประจำประเทศรัสเซียซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศที่จะสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ถึงวิธีปฏิบัติทางการทูตในการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าพยานทั้ง 5 รายเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านความมั่นคงของประเทศและตามแนวชายแดน และบางรายมีประสบการณ์เรื่องความมั่นคงตั้งแต่อดีตยังเป็นบุคคลที่ทราบถึงเจตนาอันแท้จริงของตนเองนะคะเพื่อที่จะได้ให้ศาลเนี่ยรับทราบถึงความคิดเห็นการดำเนินการของตนเองในช่วงเหตุการณ์ว่าไม่ได้กระทำ ตามเจตนาที่ผู้ร้องนั้นกล่าวหา จึงขอให้ศาลโปรดพิจารณาอนุญาตให้มีการไต่สวนพยานบุคคลดังกล่าวนะคะ ซึ่งภายหลังก็ให้เพียงแค่2ปากเท่านั้น ซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าการเจรจากับสมเด็จฮุนเซนเป็นความพยายามในการสร้างความเข้าใจเพื่อนำไปสู่ประเด็นการสร้างความสงบสุขในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาเท่านั้น สำหรับถ้อยคำต่างๆนะคะก็มีการชี้แจงในแต่ละประเด็นคุณผู้ชมถ้อยคำที่บอกว่าอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้มีเพียงเจตนาที่ต้องการให้คู่เจรจานั้นเสนอเงื่อนไขหรือความต้องการออกมาก่อน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการเจรจาเชิงผลประโยชน์โดยการใช้เทคนิคสำคัญคือการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงในลักษณะที่ไม่โจมตีจุดยืนของคู่เจรจาแต่มุ่งทำความเข้าใจความต้องการที่อยู่เบื้องหลังมากขึ้นเพื่อจะได้นำมาพิจารณาเจรจาต่อรองเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การยุติความตึงเครียด นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดำเนินการตามเงื่อนไขที่เสนอมาทุกกรณีแต่อย่างใดดังจะเห็นได้ว่าเมื่อสมเด็จฮุนเซนได้เสนอให้ฝ่ายไทยยอมเปิดด่านก่อนฝ่ายกัมพูชาจะเปิดด่านหลังจากนั้นภายใน 5 ชั่วโมง ตนเองก็เสนอกลับไปว่าให้เปิดด่านพร้อมกัน ซึ่งสมเด็จฮุนเซนไม่ได้ตอบรับหรือยอมรับในเงื่อนไข นอกจากนี้ตนเองก็ยังไม่ได้มีการตอบรับในเงื่อนไขดังกล่าวของสมเด็จฮุนเซนเช่นเดียวกัน เนื่องจากข้อเสนออื่นใดจากฝ่ายกัมพูชา ต้องนำเงื่อนไขนี้นะคะ ไปพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงของไทยก่อน เพื่อร่วมกันพิจารณาและตัดสินใจ นางสาวแพทองธารยังระบุนะคะคุณผู้ชมว่าถ้อยคำที่กล่าวถึงแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลาง ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนั้น ดังที่ได้ชี้แจงว่าในฮวดคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนพยายามอธิบาย มูลเหตุการที่สมเด็จฮุนเซนสั่งการให้มีการปิดด่านชายแดนของฝ่ายกัมพูชา เนื่องจากความไม่พอใจของสมเด็จฮุนเซนที่มีต่อแม่ทัพภาคที่2เป็นการเฉพาะเจาะจงตนเองจึงจำต้องใช้เทคนิคการเจรจาที่แบ่งแยกปัญหาออกจากตัวบุคคล ไม่ได้เป็นการตำหนิติเตียนในทางลบ หรือแสดงให้เห็นว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลแต่อย่างใด แต่เป็นการอธิบายสถานการณ์ต่อฝ่ายกัมพูชาในเชิงสร้างความเข้าใจว่า ฝ่ายบริหารของไทยมีเจตนาที่จะรักษาสันติ และไม่ได้เป็นการโอนอ่อนหรือเอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากแต่เป็นการดำเนินนโยบายโดยอาศัยหลักทางการทูตเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศและป้องกันความขัดแย้งที่อาจลุกลามค่ะ อย่างไรก็ดีเมื่อเกิดความเข้าใจผิดขึ้น ตนเองก็ได้มีการชี้แจงและกล่าวคำขอโทษต่อแม่ทัพภาคที่2แล้วนะคะ และแม่ทัพภาคที่2ก็ยืนยันต่อสาธารณชนว่าไม่ติดใจเรื่องคลิปเสียงของตนเอง และไม่ได้เกิดความขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีกับแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำงานของกองทัพแต่อย่างใดค่ะ ทางนี้การที่ตนเองกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่2ในบทสนทนาเกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้รับแจ้งจากฝ่ายความมั่นคงว่าทางการกัมพูชาไม่พอใจการเคลื่อนย้ายกำลังของทหารไทยที่ช่องบกไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้ในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 จึงจำเป็นต้องสื่อสารเพื่อแยกบทบาทฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายความมั่นคง ซึ่งสมเด็จฮุนเซนรู้สึกว่าเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับกัมพูชาและเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจที่อาจนำไปสู่การเปิดการเจรจาในระดับทางการต่อไป โดยไม่ใช้มาตรการทางทหารและทางเศรษฐกิจอันอาจส่งผลกระทบแก่ประชาชนทั้งสองฝ่าย นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าความตั้งใจเดียวตลอดบทสนทนา คือการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ โดยไม่มีเจตนาได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ ดังจะเห็นได้จากบทสนทนาว่าไม่มีความตอนใดที่เรียกร้องเอาผลประโยชน์ให้ตกเป็นของตนเองหรือครอบครัว หรือใช้ประโยชน์ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ หรือได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีโดยไม่ซื่อสัตย์สุจริต หรือแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ก็เป็น คร่าวๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับคำชี้แจงของทางนายกรัฐมนตรีถึงศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ที่ ได้มีการส่งมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีการนัดไต่สวนไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ จะต้องมาติดตามกันในวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามศาลได้กำหนดนะคะให้มีการส่งคำแถลงการปิดคดีไปแล้วนะคะนั่นก็คือภายในวันที่ 25 สิงหาคมหรือว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมจากเดิมเนี่ยกำหนดให้เป็นวันที่ 24 ขออภัยค่ะ 27 สิงหาคมนะคะแต่ว่าทางศาลเนี่ยเห็นว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจจะใช้เวลาในการทำแถลงปิดคดีส่วนตนไม่ทันนะคะก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่ 25 แล้วก็มีการ อ่านคำวินิจฉัยในวันนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่พรรคเพื่อไทยก็จะต้องจับตากันค่ะเพราะว่าในส่วนของสสนะคะเขาก็จะไปรวมตัวกันที่พรรคเพื่อไทยด้วยที่ผ่านมาก็มีการยืนยันนะคะว่า นายกนั้นบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะนายดนุพรกุณกันโฆษกพรรคเพื่อไทยที่ยืนยันเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมในวันประชุมพรรคนะคะบอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เชื่อมั่นในคำชี้แจงที่ยื่นต่อศาล แต่สิ่งที่พรรคทำได้ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือการเคารพตามคำวินิจฉัยและให้กำลังใจนายกได้กลับมารับดำรงตำแหน่งเชื่อว่าก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ต่อแต่ถ้ามีเหตุอะไรก็ตามก็ให้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งต่อพรรคเพื่อไทยก็พร้อมนะคะเพราะว่ายังเหลือแคนดิเดตนายกอีกหนึ่งคนนั่นก็คือนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งพร้อมที่จะผลักดันให้เป็นนายกคนต่อไปถ้าคำตัดสินของศาลส่งผลให้นางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็มีการขอความร่วมมือสส ในพรรคของทุกคนนะคะของ พรรคเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งกลับไปลงพื้นที่นะคะแล้วก็ขอให้มารวมตัวกันที่พรรคเพื่อร่วมให้กำลังใจกับนางสาวแพทองธารไม่ว่าผลคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะในเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยค่ะซึ่งเดี๋ยว The Reporters นะคะก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับทราบกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจะมีการถ่ายทอดสดค่ะออกมาที่ บริเวณ หน้าจอทีวีนะคะที่หน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะยังไงฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะรวมไปถึงกดสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ค่ะทุกๆช่องทางของ The Reporters เลยนะคะยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ